สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมีหนึ่งในมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น ต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้บักหุ่งก็
อัดไปก่อนลูกอัดไปก่อน
บ่ได้ซื้อจ้าตำเอา
กล้อง
คุณน่ะคุณไปต่อยหน่วยมาจากต้นจ้าต้นหลังบ้าน ฝานเปียกเรียบร้อย เครื่องตำก็สิเป็นหมักพริกหมัก
ยี่สิบหน่วยจ้า
นาวกระเทียมจ้ามะเขือเทศเนาะมีด
แม่น
ของชูรสเด้อแม่โอ้
พริกยี่สิบหน่วยเด้นะ
ของชูรสทางพี่จ้าแล้วก็มีน้ำปลา น้ำปลาร้าจ้าครบสูตรครบรสตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะจ้า นี่ก็สิมาต้มหน่อไม้กินกับ ตำบักหุ่งกับ
แม่ แม่ใส่เกลือไปหน่อยนึงละ
ย่างไก่จ้ามื้อนี้ถ้าตอนแรกสิมาต้มหน่อไม้ก่อนจ้า หน่อไม้หลังบ้านน่ะเห็นบักหลายนึงจ้า
จ้า
น้อยใหญ่เนาะมีเนาะ
ต้มใส่ถังน้ำแข็งไว้จ้าเอาน้ำแข็งลง
อืม
เนี่ยใส่เกลือไปหน่อยนึงแหละ
โอ้โอ้ยได้มีแม่เครื่องตกเป็นตะกอนอยู่ข้างล่าง
บ่ได้เฮ็ดเค็มคักหรอกจ้าเพราะเพราะมันนัวๆนี่แหละ
เอาใส่ผงชูรสเอ้ยใส่รสดีพร้อมแม่
ใส่น้ำกันหลายอย่างก็แซ่
ต้มหน่อไม้โอ้
บ
ใส่น้ำตาลพร้อมจ้านิดนึงสิหวานๆได้มักสูตรไม่เอ็ดนี่
จ้า
เนยกินน้ำมันจืดไว้จะหวานพร้อมของมักกันเลยเลย ต่อไปก็เอาน้ำตาลเนาะมีเนาะ
จ้า
<coughs> เอาลิ้นละคือติดคัดเถอะแม่ หิวน้ำบ่นี่แม่
กินน้ำเลยลูก ใส่ทุกอย่างแหละจ้าแนวใดสิแซ่บ
จ้าไปก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปเลย
ก็บ่ได้ใส่หลายคัก
อืมผงชูรสพร้อมแม่จักหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้าปรุงรส
แม่น ให้มันนัวคือเราแกงล่ะ
หน่อไม้ แม่คนว่าแม่ปูดองไม่มีแม่มีคอมเมนต์นี่บ่
เป็นหยัง
คอมเมนต์ว่า
แม่บ่มี
อัน ใส่ตู้เย็นแล้วได้แยกน้ำแยกหยังบ่คือแม่
แยกคือเก่าจ้าเพราะว่ามันจะเค็มเข้าไปโดนๆ
อืมแต่ว่าน้ำมันถิ่มบ่มีดแม่
บ่จ้าใส่ตำบักหุ่งได้เด้อจ้า
อืมก็เป็นน้ำปะเป็นน้ำปลาเนาะมีเนาะ
จ้าผู้ใดบ่อยากให้มันเค็มก็ใส่กระเทียมดองหลายๆชูรสนัวๆลงไปน้ำมันสิบ่เค็มเนาะ
อืม จ้ามีคอมเมนต์ถามมาเลยก็เพิ่งเห็น
เราใส่ชูรสหน่อยมันก็สิอยากเค็ม
จ้าไปก็สิเอาหน่อไม้ลงไปต้มเลยจ้าบัดที่นี่หน่อไม้หลายแห้งจ้า
จ้า
ต้มไว้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะมีเนาะตำปลาบ่ได้ยากจ้าซื้อหอยซื้อข้าวปุ้นมาตำใส่ได้เลยนี่
จ้าจังบ่ได้ จังบ่ได้อั่นต้มดูแม่จ้า
เอาแม่เอาบอก เอาว่ามันฝานล่ะ
ฝาน สิฝานชูเลยมันอ่อนอ่อน
อืม
แม่บ่ทันให้มันนอยาว
ปาดงามพร้อมจ้า สะอ่อนเนาะขาวจังงัวอยู่
แม่น
ขาวจังงัวว่าซั่น
เห็นเลยบ่ได้ปาดไว้
ขาวจั๊วะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็งามแต่เดะนี่
อืมโอ้ทำไมสมแม่พ่อแล้วแม่ อันนี้ก็ยินมาทั้งเบิดอยู่จ้า
กินบ่ทันเนาะ
หากับปอกหาขวดใส่อยู่ อืมสิละแม่แม่
เก็บกินได้กินหลายมื้ออยู่จ้าใส่ตู้เย็นไว้จั่งบ่ได้ต้มดุ
สำหรับไผอั่นอยากให้มันจืดไว้นะมีเนาะแซ่บแบบกินแล้วก็หวานยังเฮียนเฮามายินแม่ นี่ก็แนะนำจ้าให้ใส่น้ำตาลใส่พวกรสดีบางคนจะใส่เกลือเนาะมีเนาะ
แม่น
อืมพุ่นน่ะเมื่อเช้านี้ก็ไปวัดมาจ้ะนี่แม่วัดแม่นบ่มีเฮ็ดไปทำบุญมาจ้า
จ้า มันเป็นวันศีลพอดีนะ
มันศีลบ่ดีมามื้อนี้
สิบห้าค่ำแม่น
โอ้ด้วยไปทำวัดพุ่นบ่แม่ซั่นน่ะ
บ่ได้ไปยามมื้อแลงจะสวดอยู่เรือนเอา
เนาะ
อะเฮ็ดให้เห็นส่ำนี้ล่ะจ้าแม่สิไปซื้อโครงไก่
แล้วก็มา
มาหมัก
มักให้เบิ่งจ้ามามีขั้นตอนมักจังไดแหน่นี่ก็ถ่ายบ่ได้ถ่ายโดนจ้าถ่ายทีละนิดทีละหน่อย
จ้า
เอาบ่ทุกเมนูเนาะมีเนาะ
อันนี้ก็สิเฮ็ดจนแล้วพู้นล่ะแม่นอันสิเฮ็ดจนแล้วพู้นล่ะจ้า
จ้าก็ต้มมันสุกมันแล้วเนาะ
แม่น
ก็ไปซื้อโครงไก่มาหมักมาปิ้งกันเลยจ้าก็ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้
จ้า น้องฟางได้สาบเหรียญของแม่นี่เนย
สะออนหน่อไม้ ฮะ
น้องฟางได้สาบเหรียญแม่เพิ่นถือมานี่อืม
โอ้นิดหน่อยนี่บ่ อืม
นี่ โอ้อันนี้มันดำ
โอ้ ก็เห็นมีเทก็สิเฮ็ดนำแหล้วเนาะ
แม่ว่าไปถือไปซอยแหน่แม่ว่า
จ้าไปก็สิไปซื้อโครงไก่มาหมักย่างเลยเนาะมาเฮ็ด
จ้า แม่น
ถ่ายมันจักหน่อยจ้ะปกตินี่ก็บ่ถ่ายค่อยเห็นเนาะมีเนาะสมาเขาก็สิมาตำบักหุ่งกันแล้วก็ปิ้งไก่กินเลยเนาะ
จ้า บางคนเขามาเบิ่งใหม่
ตอนนี้เสียดายจ้ะมันได้หลายอีหลี
<laughs>
ว่าก็สิบ่จักสูตรต้มมันจั่งใดมันแซ่บเนาะมีเนาะหน่อไม้
แม่น แม่น
อืม ต่อไปก็สิ เอาซื้อไก่มาหมักเลยเนาะมีเนาะก็ย่างเลยเนาะ
จ้า
จ้าตอนนี้ก็ซื้อไก่มาเรียบร้อยจ้ามาล้างเรียบร้อยจ้าล้างบักนาวจ้าเมื่อกี้กับตะไคร้เนาะมีเห็ดของหก
แม่น
ล้างความสะอาดจ้า เดี๋ยวก็สิมา
ตำพริกใส่ก่อน
เอิ้นอะไรมาหมักเนาะมีเนาะ
แม่น
ต้มหน่อไม้สุกก็ได้ปิ้งย่างไก่เฮาต่อได้จ้าก็สิได้กินประมาณบ่วันชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังได้กินน่ะ
จ้าประมาณพุ่นล่ะ
เพิ่นน่ะต้มหน่อไม้แต่กำลังเดือดๆฟดๆเลย จักครึ่งชั่วโมงเนาะมีเนาะครึ่งชั่วโมงหนึ่งจ้า
จ้าพอดีให้อันฟืนเป็นถ่านพอดีเลย
จากนั้นได้ทานมาปิ้งไก่เฮาพอดีเนาะมี ในหนักที่เฮารอ ต้มหน่อไม้เฮาสุกจ้าก็สิมาหมักไก่เฮาเลย หมักไว้เนาะมีเนาะ
จ้า
ผู้ที่หน่อไม้เฮาสุกบัดไก่เฮาก็พอดีเนาะมีเนาะ
แม่น
อันเครื่องที่เฮาอั่น
แม่เอาไปเอาน้ำออกก่อนมันบ่สะดุด
เครื่องที่เฮาหมักไว้ก็สิเข้าเนื้อไก่เฮาพอดีจ้าเฮาสิมาตำพริกไทยแดงบ่แม่นพริกไทยดำไทยแดงว่าซั่น
โครงไก่งามงามมันสด
ไทยขาวพริกไทยดำจ้า อืมจั่งสิหอมบ่แม่พริกไทยดำนี่แม่
หอมคักเนาะพริกไทยดำหอมคักเลยเนาะ
อืม
หอมแบบเข้มคักเลยเนาะ
จ้า นี่เฮาก็สิมาใส่ไก่เฮาเลยกับรากผักชีกับกระเทียมจ้าตำใส่กันเลยเครื่อง
จ้าใส่กันเลย ตามเกลืออีกแล้ว
เครื่องสมุนไพรสามเกลอคือสามอย่างจ้านี่ก็เคยถามมันอยู่
สามอย่างคือไปไหนไปด้วยเด้สามอย่าง <laughs> เออว่าซั่น
ขาดไปแม่ครับหอมแดงกระเทียมพริกเนาะมีเนาะอันนี้ก็สามอย่างกันจะสามเกลอ
แม่น
อู้แม่อาจารย์ซ่านน้องก็มีแม่อยู่พุ่นแม่เอามาต้มซะบ้าง
มันมันน้ำพัดไปก็เกิดโอ้ยหลายเถอะลูก
มันคือลูกหลงแต่ว่า
น้ำพัดไปก็เกิด
แต่ทายไปยันบ่เห็นให้ซูมไปยันบ่เห็นไหม
มันจะหกเนาะ
พุ่นนะ อู้ทั้งฝนตก
หลาย ดอกกุหลาบเฮาก็หลาย
อืมเอามาต้มเนาะมีน้อยยินว่าสรรพคุณมันหลายจ้ะน้ำบางสั้นนี่ กับน้ำใบเตยเคยต้มไว้มีแม่
พอแล้ว
อืม
สิหมักไว้จ้า สักชั่วโมงหนึ่งคงดีค่ะจะได้ไปล้างอยู่
โอ้ยหอมแห้งเลยหอมพริกไทยกับมัน
เนาะ
ยิ่งเขาใส่อันกระเทียมกับอันแม่ลาเขาชี้เขาใส่เข้าไปจ้าเครื่องหอมสามเกลือเลยตัวนี้แม่
ซ้ำสื่อเลยเด้นลูกแม่ค้าก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ
โอ้ยหอมแห้ง ต่อไปก็จะมาปรุงจ้าปรุงอัน
ใส่เกลือนิดนึงเกลือสิเบิดแล้ว
แม่ค้าเจ้าเน้นอันไม่แม่เจ้าเน้นอันพวกสมุนไพรเนาะมีเนาะพอกินเข้าไปเครื่องเด่นแล้วจ้าเครื่องสมุนไพร
แม่นหอม
เอาก็มาปรุงใส่รสดีจ้าเฮ็ดตามไม่ได้จ้าแม่ซอสหอยมีบ่แม่
กะเอาเลยเด้อจ้ามี
โอเค
ใส่เล็กๆน้อยๆไปจ้า
โอ้ใส่รสแม่ใส่หลายแม่รสดีแซ่บอยู่
ใส่ละสักทีนะ
ไว้ก็ใส่น้ำตาลจ้าอันนี้ ปรุงความนัวจ้า ความนัวความหวาน
กลมกล่อม
มึย อันนี้คือเขาไม่ได้ใส่สีจ้าเขาใส่เป็นแบบ
อันนี้ ชูรส
คือจอสองทางเนาะชูรสนี่ พอ พอแล้วแม่
บ่เห็นติ
คือสะอึกแต่ว่าแม่ ต่อไปก็ใส่ซอสหอยจ้าซอสผักเขียวหวานรสมิตร
แม่นจ้าหอม
เสริมกัน
นี่แล้วจ้าเอาสีมันนี่
ต่อไปก็ใส่ เอาคือใส่อันนี้
ใส่นี่ตะลุมันสิสีเหลืองพอดีเลยเด้นี่
ซอสหอยแม่ดิ
ใส่คือกัน
โอ้วันนั้นมาซำนี่
มันสิหวานพร้อม
นี่ใส่กับซีอิ๊วดำบ่แม่
แม่น
ต่อด้วย ซอสฟ้าเขียวจ้า
ทุกอย่างมันสิออกอันมีเค็มรสเค็มๆเบิด
ต่อด้วย น้ำมันหอยจ้าเครื่อง ตัวนี้เติมมันรสดีเพิ่มได้ไหมแม่
แม่เพิ่มเลยดิ
บ่
เพิ่มหลายไปรู้มันเค็มเพราะเพราะทุกอย่างในนี่มันมีออกออกเค็มเบิดแม่น
ใส่ลงไปเลยเนาะ ลืมลืมว่ามันต้องใส่อันนี้พร้อม โอ้ย มันหอยใส่เยอะๆโลดจ้า
หอ มันเลี่ยน
เลี่ยนติแม่ ใส่อันซอสซีอิ๊วดำจังเพิ่มสีสันจักหน่อยจ้าเพิ่มความแซ่บความหอม
ถุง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 อย่างแม่ถุงมือแม่ สะอาดอยู่จ้ะ
ถุงมือแม่ได้ดีค่ะติ ใส่กันสมาคนๆๆจ้าเนื้อไก่มันเข้ากับเครื่องเฮา เครื่องสมุนไพรเครื่องสามเกลือที่เฮาตำไปเมื่อกี้จ้า
สิไปเห็นตอนตำบักหุ่งแล้วก็กินเลยเนาะจ้ะบัดนี้
อืมแล้วก็หมักไว้เลยจ้าบัดนี้ก็ประมาณ
แม่สินั่งย่าง
ครึ่งชั่วโมงจ้าว่าสิต้มมันนั่นไหม
แล้วแต่หน่อไม้สุกจ้ะหน่อไม้สุกยามใดแม่ก็ย่างยามนั้นเลย
หน่อไม้เฮาแม่น ตอนนี้นี่ก็ลงมาทายจ้าอีกก็สิไป ฝานมาหุงท้ายแล้วแม่ฝานมาหุง
จ้า
ไว้ทายเนาะแม่สอดฝานเนาะไทยเขาอยู่แม่
จ้า มันสิโดนเด้
เส้นกระโดดได้มีแม่เออบ่ต้องทายก็ได้เอาตอนตำก็ได้จ้าตำบักหุ่งกับปิ้งเนาะ
จ้า จ้า
จ้าไปก็รอ ไอ้หน่อไม้เฮาสุกมันก็สิมาย่างไก่กันเลยจ้า จ้าต่อไปก็สิมาปิ้งไก่ได้จ้าหลังจากเฮาต้มหน่อไม้สุกบ่มีเฮ็ดบักหุ่งฝานเรียบร้อยแล้วบ่มีเฮ็ด
จ้า แม่นึ่งข้าวพร้อมหอมฮ้อนเลย
แล้วแม่เฮาตำบักหุ่งเลยแม่ยิดแม่มักต้มโดนบ่คือแม่ยิดแม่หน่อไม้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้าชั่วโมงครึ่ง
โอ้ย แม่นมันหลายแม่จ้ามื้อนี้
หลายคักเอ้าไก่เข้าไปนอนในเรือนในเรือนจั่งซั้น พุ่นน่ะแม่ยิดแม่ หน่อไม้เฮาต้มสุกเรียบร้อยจ้าเหลืองห่วยๆอยู่
ยัง บ่ขมเด้อจ้ามันสีนั่นซื่อ
บ่ ชิมเหมือนกันนะปกติก็บ่ค่อยขมหรอกจ้า กินส่วนมากโอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืมอืม
แซ่บพร้อมเด้อลูก
หวานไหม หวานนัวจ้า บ่ขม แม่แม่ตำหุ่งกันได้แม่
จ้าให้มันไก่สุกก่อน
อืมหุ่งเขากับฟ้าเรียบร้อยจะตำมาพริกกันเลย บุ้ยเครื่องตำ เลี้ยงวันมาแม่นี่
แม่น
จะไปจะตำมักพริกตำมักหุ่งกันเลยล่ะจ้า
จ้า
ว่าเป็นการเสียเวลาเนาะมีด
อืมเอาไว้ก่อน
<laughs> ไปว่าแม่นี่ทำนี่บ่มีดมา
ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าโลหนึ่ง
อืม
สี่สิบบาท
ตอนนี้มาตำมักพริกตำกระเทียมก่อนเลยจ้าตำเครื่องมักหุ่ง
มื้อนี้โชว์ครกงาม
ในบ่ได้ทายตอนย่างแรกเนาะมีเนาะทายตอนสุกแล้วไก่เฮาเห็นไหม
เอ้ย โชว์สาก โชว์สากงาม
โอ้ยได้สากไหม
สากแตะโดนแล้วบ่ค่อยได้ตำ
อืมจะได้ไปโชว์ที่มีแบบเพิ่งได้
จ้าสากคูณ
สากคูณคือหยังต้นคูณ
ไม้คูณ
อืม
เผ็ดแต่เด้นี่ยี่สิบหน่วยจ้า
โอ้ยเผ็ดเลยแม่ อือ
บักพริกแห้งสิบห้าบักพริกดิบ
อ๋อเผ็ดโลด ห้า
ห้าเบิ่งหน่วยบักพริกดิบดูเบิ่งบักเยอะ
โอ้ที่ได้ใส่ น้ำปลาแม่
อ๋อมันจั่งอั่น มันบ่กรอบแม่ลูกมันเปื่อยไว
อืมถ้าไปก็จะมาตำพริกแกบัดนี้
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งลูก
โอ้ จ้า ยานั้นฟงสลายกันล่ะ จ้าเหนียวกับตำบักพริกกับกระเทียมใส่กันเรียบร้อยจ้าโอ้
เอา <laughs>
ใส่มะเขือเทศลงไปได้จ้าบัดที่นี่ใกล้สุกแล้วมีแม่
เอา อุ้ย ใกล้สุกแล้ว
เอา บิ่งอีกจักหน่อยเนาะ
จ้า
เราสิมานั่งกินกันเลยจ้าง่ายๆมื้อนี้ใส่มะเขือเทศใส่มะนาวฮะจ้า มันครบรสจ้าเผ็ด เปรี้ยวจ้านี่มัก เผ็ดเปรี้ยวนัวบ่เอาหวานนะแม่
<laughs> เผ็ดเปรี้ยวนัวบ่เอาหวานติ
จ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าใส่ลงไปเลย เพราะอะไรแม่ <laughs> ต่อด้วย
น้ำตาลใส่นิดนึงอยู่
อืม
หืมซั่น
ผู้ดองอันบริเฮ็ดใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ทันได้ไปสอนอีกอยู่
มันเอาไปให้อันเนี่ยก็แบ่งอีไปวัดเลย
แม่เอาไปวัดเลยจ้าเลยเอาไว้เลยเอาไว้เพิ่นเลย
จ้า บอกมาแล้วเนาะไผสิเอามา
แม่น
เอาไปก็ใส่ น้ำปลาจ้าต่อด้วยน้ำปลาร้าบัดที่นี่เฮา
เอาไว้แม่ออกเพิ่นตำ
ของแซ่บแบบนี้แม่
จ้า
ต้มเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่อีกแบบ
ใส่ละหึทัพพีเฮา
หึถ้าพี่บอก เราไปตั้งมาใหม่บอกเมื่อกี้
ก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้าปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดกเขาลงไปได้จ้าโอ้ พอแล้วแม่ คนเลยจ้าบัดนี้
น้ำอันหนึ่งใส่แล้วบ่น้ำปลา
เอาใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วติ มันใส่แต่ตอนตำบักพริกบ่เนาะ
เว้ย ปลายังบ่เสืออีก
<laughs>
ไว้บนได้ไหมยามันเข้มโพด เอาอีแม่เป็นเบอร์ได้นี่จ้า
เชื่อฝีมือเถอะ บ่บ่เบิ่งเลยจ้าลมควันบางอย่าง
ต่อไปก็เอาเส้นหมกหุ่งมาใส่เลยจ้า
<laughs>
โอ้คุณนะ ทำไมให้กินกับเนาะมีเนาะ
จ้า
เว้ยบรรยากาศก็ดีดีเนาะมีเนาะมื้อนะ
ฝนบ่ทันตกอยู่จ้ามื้อนี้
ครึ้มมากจ้าเว้ยตกแท้ๆแล้วมื้อนี้มาได้ก็ตกมื้อจากทรง
แต่เก่ายามบ่ายโมงมันสิตกแล้วเนาะ
อืม
มื้อนี้
น่าจะตกนี่แม่
มื้อนี้กลายบ่ายโมงแล้วมื้อนี้
จ้าเรียบร้อยเนาะมีเนาะชิมมีมาชิม
เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อซาเป็นมะค่าอะไรได้น้อย แม่ค้าเขาโต๊ะสามบาทตักใส่ถุงปั๊บเลย
เอา อืมถุงเพิ่มปะ
อืม
เอาเลยเนาะ
แซ่บแล้ว
จ้าไปกับกินกันเลยจ้า
ถอกบุ่มเลย
รอปิ้งไก่สุกจักหน้อย เพราะว่าน้ำต้มหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยแล้วมีเนาะ
เออ แม่สิเอาไปอันใส่ไฟแป๊บหนึ่ง
จ้าไปกับกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า มากินตำหุ่งปิ้งไก่
สวัสดีจ้า มาจากยิ้มกันจ้าเขา
อันนี้ อันนี้เอาไว้ให้อ้ายเขาเด้อนี่มันหลาย
แรงเฮาเขาบายเขาแรงเฮา
สี่สิบบาทจ้านี่
นะ
โชว์เลยเนี่ยอยู่ใกล้
โอ้
ไว้ใกล้น้องฟางกูมูเลย
อันนี้ให้อายมาแม่สุนะ
แม่น
อืม
เอามาหลายสิบ่เบิดไอ้ลาวนี่อันหยิบเอาท่อนนี่เลย
นี่ ไปกินข้าวแรงให้จ้างเลยว่ากินไป
มึงมึงท่อนของน้องฟางโชว์ดู
กิน บ่ายโมง
โชว์เลยอะ
อืม
<laughs> กินเลยก็คักรส
ไม่ใช่ปิ้งไก่ก่อนแล้วจะยังแล้ว
เนาะหอมคักไหมเนย
อืม
อุ้ย
มาเข้มจันนัวพอดี
ตูด ตูด ใส่เกลือน้อยๆเพราะว่าทุกอย่างเขาใส่มันมันมีรสเค็มเบิด
อืม
อืม
ครับก็หมด
ความหวานกับพอดี นิดนึง ก็หืนเนาะ
นี่ก็ได้ใส่ใส่อันก่อนอยู่จากปิ้งไก่เพราะว่าย่านใส่ตำหุ่งแล้วมันจะแสบท้อง
อืมเนย ตูดมันเอาไหม อ้วนนะตูดมั้ง
อืม
หนังฟ้าคือฟ้าตอนนั้นเหรอ ก้อยกินลูกไม้กินยาก
ใส่หมูหุ่งอะไรนี่อ่ะ แก้วจ้าหมูหุ่ง
โอ้เนยต่อมหุ่งกับบ่น้อยหนาเด้อ แซ่บแซ่บ
อืม อืมมันก็นี้เป็นลวกหน่อไม้มีมะเขือเปราะจ้ามีผักกระเฉดบ่แม่เรื่องเนาะ
อืม
ผักขาวไม่ละ
ไม่มีหยังจ้า แค่แกงก็ไม่
อืม อืมแบบ
อืม ไก่กับแซ่บครับ
เข้มน้ำตำหูยังจะเขาจำเจียวนี่มาเสีย
อืม ฟังมาของไอ้ต้มทำไมเอ้า เอาลูกเดี๋ยว
ก็จะมาไก่มาไก่จานนี่แม่ เจ้าพักใช่ปะ แล้วจะชุดไหน อืม อืม ครับ ทำไมง่ายเครื่องหมออย่างไม่บ่เบิดงานแล้วมีเนาะ
สิใส่ถังไว้จ้ะ
อืม ตำปลาก็แซ่บไหมแม่
กินได้หลายมื้อ
อ่าแซ่บจ้ะ มาจำน้ำทำหือ อืม
อ่อนๆ อืมฟังอ่อนๆ จะนอนก็อ่อนอยู่หรอกวะ
อืม หวานอย่างพวกผม เอาต้มจืดครับ ต้มโดนครับยังวะ
อืม มันเฮ็ดบางเนาะ ถูกเนาะ
อืม ชอบ ถูกใจเลยนี่แม่
อืม
โอ้มันเยอะๆเอาไปกินหลายมันหลาย อืม มันก็ใส่แบบหอมอะไรเนาะ
อืมเดี๋ยวพอดีครับ อืม
แล้วในว่ามันนี่ลงตัวไปทุกอย่างจ้ะเมนูที่เขากินเนาะ
แม่น
ทั้งตำบักหุ่งทั้งปิ้งไก่ ทั้งต้มมาใหม่
อืม
ครบรส เป็นไงบ้าง ไปหรือเปล่า
แซ่บตบมือดังๆดู อืม
หืมมิ่งหิวข้าวได้เนาะ
อืม ชอบแซ่บตบมือดังๆ
อืม
<laughs> โอ้ตำคงแซ่บคักไหมขนาดบ่มีปูดอง
เฮ้ยตบมือแห้งเลยบ่มีแม่แซ่บตบมือดัง
เอาผักบ่
อืมแซ่บ
ยอดผักเกษตรก็งามงาม
หอม
แม่น
สูตรนี้จะแนะนำ หอมเกลือมันบ่มีแบบเครื่องสมุนไพรครับ รากผักชีกระเทียมแล้วก็
พริกไทยดำเนาะ
พริกไทยดำจ้า โอ้สวยเจ้าเฮ็ดขายเลยนี่แม่
ใส่ซ้ำนี่ก็พอเนาะบ่ต้องใส่อีกหลาย มันบ่ได้กำไร ซ้ำนี่ก็แซ่บพร้อม
แซ่บอีหลี วิ่งขายได้ยังไง
กับน้ำตาลเด้อลูก น้ำหมัก
โอ้ อ่า มาคำทายเขามากินแม่โชว์จากนั้นไปกินโดนบ่ให้โดนแล้ว ยำลงมาได้
อืมกำลังแซ่บ
อืม ทำไข่ ดีจ้ะบัดนี้
ตบท้ายด้วยหน่อไม้ก่อน
อืม เป็นที่ได้ไหม
อืม
อืม นี่น่ะร่างกินตุด จ้าแล้วคลิปนี้ก็ต้องควรละจ้าให้มาคลิปแนวนี้นะกับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องกวางเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจก็แชร์ก็จ้าในคลิปหน้าจ้าไว้จ้าบ๊ายบาย
โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สวัสดีจ้าบ๊ายบาย